เตรียมกล้วยที่ห่ามๆมา6หวี แล้วตามด้วยปอกเปลือกกล้วย เอาเกลือเทลงในน้ำ2ช้อน ต่อมาล้างกล้วยด้วยน้ำเกลือ พอล้างเสร็จแล้วก็นำกล้วยลงไปประมาณ5นาทีก็เอากล้วยมาตาก ต่อมานำกล้วยมาผ่าเป็นแว่นๆ เอากล้วยที่ผ่าแล้วมาแช่ในน้ำเกลืออีก1ที เอากล้วยที่ผ่านการแช่ในน้ำเกลือมาตากเพื่อให้กล้วยแห้ง ต่อมาตั้งกระทะด้วยไฟกลางๆ พอน้ำมันเดือดก็นำกล้วยลงไปทอดและคอยให้กล้วยแยกตัวออกจากกัน นำตะแกรงมาตักกล้วยให้สะเด็ดน้ำมัน และเอามาแยกด้วยน้ำมันโดยวางบนกระชอน ต่อมานำผงปรุงรสเขย่าพร้อมกับกล้วยที่ทอดเสร็จแล้ว และแพ็คกล้วยฉาบลงกล่องที่เตรียมไว้ ตอนสุดท้ายนำริบบิ้นมาตกแต่งกระปุกกล้วยฉาบ